ครับวันนี้วันคล้ายวันเกิดของผมนะครับ เรียกสั้นๆว่าเบิร์ดนะครับ ลูกพ่อคมแม่หน่วยบ้านป่าสังยาวนะครับ วันนี้ มาแจกนะครับ อาหารนะครับ อาหารข้าวกล่องแล้วก็อาหารสดนะ แล้วก็ผักผลไม้นะครับเพื่อกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลแม่ปูคานะครับ วันนี้ ขอให้ทุกท่าน อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็มีความสุขทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ
เออดังๆเลยค่ะ ไม่ได้ยินเลย เออ Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อาเสียงปรบมือ เป่าเค้ก